สวัสดีนะ เราชื่ออานาเป็นเด็กใหม่อ่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เฮ้ย เห็นไหมเตตันสกอยจริงๆด้วย
เฮ้ย เนี่ยตอนเรียนน่ะแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้เลยอันนี้ก็เลิกเรียนแล้วก็แต่งตัวแบบนี้กันหน่อยเนาะ เป็นไงมานะคะน้อง
สาวแบ๊ว
สาวสก๊อยเย้เย้ สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนคะวันนี้นะคะบอกก็มีคลิปหนึ่งมาให้เพื่อนได้ชมกันนะคะนั่นก็คือคลิปสาวแบ๊วปะทะสาวสก๊อยค่ะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงแต่อย่างอื่นเลยนะคะโบต้องขอชี้แจงกันนะคะว่าที่โบทำคลิปนี้ขึ้นมาโบไม่ได้จะมาบอกว่าอันไหนดีกว่าระหว่างเด็กสก๊อยกับ เด็กแบ๊วนะคะเพราะว่ามันเป็นรสนิยมของแต่ละคนค่ะแต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe โบด้วยนะคะกดติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ตกทางนี้หลังจากนั้นเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เป็นไรอะพาย
ก็เราเซ็งอะได้ข่าวว่าจะมีนักเรียนใหม่เข้ามาแถมเป็นสก๊อยอีกนะ
แล้วเธอรู้ได้ยังไงอะ
แพรบอกมาเป็นเพื่อนเก่าแพรเอง
อย่าเพิ่งคิดมากเขาอาจจะไม่ได้แย่เหมือนที่เธอคิดก็ได้นะ
อืมแล้วก็ขอให้เป็นแบบนั้นละกัน
พายแต่ว่าวันนี้เธอดูน่ารักนะเราชอบอ่ะอีอี
หอยยะบ้า บ้า บ้า บ้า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 
อีกนานไหมฮะ
คุณครูมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาตั้งนานละมานั่งดูพวกเธอจีบกันอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เปล่าค่ะไม่ได้จีบค่ะ
เหรอแต่หน้าเธอไม่ใช่เลยนะ
ค่ะไม่มีอะไรค่ะ
พอเลยพอเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีเด็กนักเรียนใหม่เข้ามาดูแลกันดีๆด้วยนะ
ได้ค่ะ
เอ๊ะจะว่าไปเมื่อไหร่เด็กใหม่จะมาเนี่ย รู้สึกว่าสายแล้วนะเนี่ยวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยใส่แล้ว เฮ้ย ครูค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออมาได้สักทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมแต่งตัวผิดระเบียบอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยคือว่ารองเท้าหนูหายอะค่ะไม่รู้หมาคาบไหมคะ
หมาคาบจะบ้าเหรอแล้วผมผ้าทำไมอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยมาแต่งที่โรงเรียนค่ะหนูรีบมากค่ะบ้านหนูก็อยู่ไกลค่ะ
อ่าเข้าเข้าไปก่อนแล้วกัน
ค่ะ
มาสายนะมานี่เนี่ยมามานี่เลยมาแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้า อ่ะแนะนำตัวสิ
สวัสดีนะเราชื่ออานาเป็นเด็กใหม่อะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เฮ้ย เห็นไหมเตตันสก๊อยจริงๆด้วย
เฮ้ยคิดมากไปหรือเปล่า
จริงๆดูการแต่งตัวเขาสิอย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าสก๊อย
ไหนอ่ะ
ก็นั่นน่ะดูสิสก๊อยนั่นแหละเท้ารองเท้าเสื้อแล้วก็ดูผมสิพบหวีด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่าสก๊อย
หืมเขาอาจจะชอบแต่งตัวแบบนี้ก็ได้แต่งตัวแบบผิดระเบียบอะแต่เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ
อ่ะอันนาไปนั่งที่นะเอ่อใกล้ๆกับพายอะ
เฮ้ยคุณครูคะแต่ตรงนี้แพ้นั่งแล้วนะคะ
แต่วันนี้แพรไม่มาก็ให้เพื่อนนั่งไก่อนสิ
แต่หนูไม่อยากนั่งข้างเขาอ่ะเขาเป็นสก๊อย
นี่เธอเอาอะไรมาวัดเนี่ยดูเธอสิแหมทำเป็นแบล
ทำไมแบลมันก็น่ารักนะ ใช่ไหม
เฮ้ยใช่จ้ะพาย
เห็นไหมสก๊อย
ใหญ่แบล
สก๊อย
ใหญ่แบล
สก๊อย
ใหญ่แบล
เฮ้ย
หยุดเลยหยุดเลย
ใหญ่แบล
หยุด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 
ก็เข้ามาว่าหนูก่อนนะคะครู
หนูไม่ได้ว่านะคะหนูแค่พูดตรงๆก็เขาสก๊อยนี่คะ
เธออย่าทำเป็นแบลหน่อยเลยยายสตรอเบอรี่
อ่ะพอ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 เลยทั้งสองคนเลย
พอพอเลยไม่ว่าจะเป็นแบลหรือว่าสก๊อยถ้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครก็ถือว่าไม่ผิดมันเป็นรสนิยมของแต่ละคน
อ่ะนั่นแหละก็เป็นอย่างที่คุณครูบัวบอกนั่นแหละดูอย่างคุณครูบัวสิเมื่อก่อนอะนะครูฉันอยากจะบอกเลยว่าครูบัวน่ะเป็นสก๊อยตัวแม่เลยนะ
ใช่ แล้วรู้ไหมเมื่อก่อนอะครูหน้าก็เป็นแบบสาวแบบแบบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หนักมาก
สุดท้ายแล้วก็นั่นแหละมันก็อยู่ที่รสนิยมของพวกเรายังไงก็พอโตขึ้นมาครูหน้ากับครูบัวก็มีอาชีพที่มั่นคงได้
มันอยู่ที่ความคิดและที่สำคัญนะต้องไม่สร้างความเดือดร้อน
เออว่าแต่ผมมีคำถามครับคุณครูสก๊อยกับแบ๊วอ่ะมันต่างกันยังไงครับ
มันก็ต่างกันนะมาเดี๋ยวครูบัวเล่าอดีตให้ฟัง
จริงเหรอคะคุณครูเล่าเลย
อืมจะดีเหรอคะครูบัว
ดีค่ะดีค่ะ
เอาเลยค่ะ
อนาคตหน้าถือว่าเล่าประสบการณ์ให้เด็กฟัง
อ่ะเล่าก็เล่าครูบัวจัดไป
อ่ะคืองี้นะ การแต่งหน้า
สาวแบ๊ว
มาทาลิปกัน
ค่ะ
แค่นี้ก็พอแล้วเบาๆสไตล์สาวแบ๊วติดกิ๊บ
โอเคน่ารักอ่ะ น่ารักคิคุอาโนเนะ
การแต่งหน้าสาวสก๊อย
อลิปปะแก
โอเคโอเค
ซื้อยังแก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคไปงั้นกันชุดหลังเลิกเรียน
สาวแบ๊ว เลิกเรียนแล้ว
เลิกเรียนแล้วติดกิฟก่อนดีกว่า ได้ใส่กิฟสักที
อยากใส่
แบลไหม อืมแค่นี้ก็แบลแล้ว
ใช่
ชุดหลังเลิกเรียนสาวสก๊อย หลังเลิกเรียนแล้วทุกคน เฮ้ย เนี่ยตอนเรียนน่ะแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้เลยอันนี้ก็เลิกเรียนแล้วก็แต่งตัวแบบนี้กันหน่อยเนาะ
ไปพวกเราไปแว้นกัน
แว้นหนุกมากเลย
ไป
นำเลยนำเลย
เดี๋ยวฉันขับเอง
กระเป๋า
สาวแบ๊ว
นี่กระเป๋าเราน่ารักไหม
หุยสีสวยอ่ะ
ใช่เราชอบสีน่ารัก
กระเป๋าเรา
ของเธอก็น่ารักอ่ะต้องมีชื่อหรือเปล่า
อ๋อเราตั้งชื่อให้ว่าใบเตย
จริงดิ
ใช่
ของเราก็คือน้องหัวใจ
อุ้ยของเธอสีสวยอ่ะสี
ใช่
กระเป๋าสาวสก๊อย
ก็ไม่อยากจะอวดนะเนาะเราก็ซื้อกระเป๋ามาเรียกว่ากระเป๋าปลา
หยุดหยุดหยุด
สวยปะ
ก็ได้อยู่นะ
ทุกคน นี่ดูกระเป๋าเราสิสวยไหมสวยไหม
อะไรนะเรียกอะไร
สตรอเบอรี่ไง
เหมาะกับเธอนะสตรอเบอรี่อ่ะ
บ้าไหม ฮะ
ของในกระเป๋า
สาวแบ๊ว นี่
นี่ดู
ของในกระเป๋าเรา
เรามีนี้ด้วยนะแว่นอีกอันนึง
เฮ้ยมีแว่นเหมือนเราเลย
มาลองใส่กันมาลองใส่กัน
เฮ้ยของเธอแว่นคิตตี้สวย
ใช่เป็นคิตตี้เฮ้ย
ของเราเป็นหัวใจ
ของเราเป็นหัวใจเรามีขนมสองอันเราแบ่งให้เธอหนึ่งอันนะ
เฮ้ยแล้วก็มีขนมสองอันเหมือนกันนี่แล้วให้เธอนะ
ขอบใจนะ
ของในกระเป๋า
สาวสก๊อย
คน ของในกระเป๋าเราอะก็มีแบบอย่างแรกเลยนะกระจก มีกระจกแล้วต้องคู่กับอย่างหนึ่งเว้ยลิฟต์ไปแบบเปิดลิฟต์มาปุ๊บก็ส่องอะไรแบบนี้ก็แบบเลิศ
แกแกแกของเรามีเหมือนกันเว้ย
มี
โอ้อุทัยทิพย์ ขาดไม่ได้เลยของมันต้องมี
ไหนขอลองซิ
นี่เนี่ยมีแมมแมมแมม เอาไปไป
เอาฉันไว้ทาติดไปปั๊มมาตรงนี้มันมีแก้มมีนวลนิดนึง
มาเดี๋ยวเขาช่วยทา
โอ้ยไม่ต้อง
เราไม่ได้มีแค่ลิปเดียวนะมีลิปแบบสองอันเลยดูอันนี้ก็แบบวันไหนอยากทาปากแซ่บๆก็อันนี้วันไหนอยากปากชมพูก็อันนี้
เดินผ่านผู้ชาย
สาวแบ๊ว
เธอ ทำไมเขาไม่ทักเราอ่ะ
เออนั่นสิ
เป็นอะไรเนี่ย
ไปดีกว่าไหม
อืมเฮ้เมื่อกี้อะไรผ่านอะมองไม่ชัดเลย อ๋อชัดขึ้นเลย
เดินผ่านผู้ชาย
สาวสก๊อย
อุ้ยสะดุดอุ้ย
โอ้ยน้องป่า
เป็นไงมานะคะน้อง
มีอะไรให้พี่ช่วยไหม
อยากได้อยู่ในใจพี่บัวปะ
โอ้ยแบบใส่แว่นขาวขาวติดติดสเปคเลย
ชื่อหวะ
ช่วยได้นะ จะไปไหน
ใช่ไหมหล่อมากแม่
ไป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 ด้วยด้วย
หยุดหยุดหยุด
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พวกเราอ่ะไม่ได้จะจีบพวกเธอแต่พวกเราแค่จะเอาพวกเธอมาเข้าแก๊งแก๊งมีนามว่า
รูซี่
บัววี่
อันนี้
งั้นเราเป็นไตตี้นะ แล้วพวกเธอรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ ดูจากรูปร่างแล้วก็ ดูออกกันเนาะ
ใช่ไหม
ไปพวกเราพร้อมเดิน
เกี่ยวแขนกัน
การพูดจา
สาวแบ๊ว
เฮ้ยเธอเราอยากจะบอกว่าแม่เราอ่ะซื้อแมวมาให้เป็นของขวัญด้วยนะมันชื่อน้องลิลลี่
อุ้ยชื่อน่ารัก
ใช่มันน่ารักแบบงุ้งงิ้งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากเลย
อุ้ยบ้านเราก็เลี้ยงหมา
จริงดิ
ใช่หมาของเราชื่อพุดดิ้งมันน่ารักฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งกระดิ่งแมวมากเลย
จริงเหรอ
ใช่
การพูดจา
สาวสก๊อยว่าไงแก
แกวันนี้นะคือแบบ พวกเราได้สมาชิกเพิ่มคนหนึ่ง
ใช่
เก๋ๆปุกปิกมาก
ดีมากแม่เมื่อวานอะรอไปอ่ะงานมาใช่ปะแล้วเขาก็เปิดเพลงแบบโจโจโจแล้วก็นั่ง dance กันแบบหนุกมาก
วาซาน
ใช่ไหม
ของฉันนะเขาเปิดเพลงมันมากเลยฉันก็แบบ
ของฉันก็ของฉันก็เปิดเพลงเป็นผู้ชายมารุมเลย
โอ้ my god
Amazing
แล้วเธอเต้นปะล่ะคอนเสิร์ตได้ปะ
จัดให้
การเต้น
สาวแบ๊ว
การเต้น
สาวสก๊อย
การถ่ายรูป
สาวแบ๊ว
เธอนี่เรามีฟิลเตอร์น่ารักน่ารักมากเลย
น่ารักอ่ะ
โอเคมาถ่ายกันมาถ่ายกัน
อุ้ย
ไอ้เต้า
การถ่ายรูป
สาวสก๊อยฉันเบื่อแก
เหมือนกันเลย
อยากถ่ายภาพลงแบบเพจแบบดีๆบ้าง
แบบแซ่บๆใช่ไหม
ใช่ไหมเอามาเอามาเอามาจะให้ใครถ่ายให้
เธอเดี๋ยวฉันถ่ายให้เองเอาไหม
ถ่ายเหรอ
ใช่
ก็อ่ะ
โอเคเลิศ เลิศ
เก๋มากแม่
เมื่อสาวแบ๊วกับสก๊อยมาเจอกัน
อุ้ยแม่
โอ๊ย
เฮ้ย หุยสตาร์ไหนเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหูแมวอะไรอย่างเงี้ยกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวมาก
อุ้ยของเธอเราก็ไม่เคยเห็นแบบสไตล์นี้มาก่อนเลยอะมันดูดีนะฉันชอบ
น่าสิดูดีมากเลย
ว่างๆสอนฉันแต่งตัวสไตล์นี้บ้างได้ไหม
ได้ไหม
ได้เลยเธอก็ต้องสอนฉันใส่หูมงหูแมวแล้วพวกนั้นด้วยนะ
ได้เลย
แล้วเนี่ยมันเรียกว่าไงหรอ
อ๋อของเราอะเรียกว่า
สายแบ๊ว
เอาแล้วของพวกเธออะ
ใช่ใช่สายสกอยอะ
ชื่อเก๋ดีนะ
อืมอยากไปเปล่า
โห มันแตกต่างอย่างนี้นี่เอง แบ๊วกับสก๊อย
เห็นไหมเป็นเรื่องของรสนิยมและความชอบส่วนตัว
เห็นไหมมันก็ไม่ได้วัดว่าใครดีหรือว่าใครไม่ดี
แล้วเธอสองคนอ่ะเข้าใจหรือยังว่าสก๊อยหรือแบ๊วอ่ะมันไม่ใช่ความผิด
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาล่ะทุกคนนั่งที่แล้วก็เตรียมตัวเรียนคาบต่อไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะ เราขอโทษนะจากเรื่องเมื่อกี้
อืมแล้วขอโทษเหมือนกันนะ
เฮ้ยเธอขี่มอไซค์เป็นเหรอสอนเราหน่อยดิ
ได้เลยแต่เธอต้องสอนเราอย่างหนึ่งนะ
สอนอะไรเหรอ
สอนแบลอะ
ได้เลยเดี๋ยวเราสอนให้แล้วชนะ
เฮ้ยขอบใจอะ
อืมอานาเวลาเธอทำตัวแบ๊วอ่ะเธอก็น่ารักดีนะจริงๆนะเธอดูดีอ่ะเวลาเธอทำตัวแบ๊ว
สาวแบ๊ว
สาวสก๊อยเย้เย้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนระหว่างสายแบ๊วปะทะสายสก๊อยนะคะทุกคนแต่ก็ไม่มีอะไรการันตีนะนะคะว่าอันไหนดีกว่าหรืออันไหนไม่ดีกว่าหรือไม่มีอะไรการันตีได้ว่าจะมีอนาคตที่สดใสกว่ากันค่ะเพราะสิ่งนี้แล้วแต่นะคะมันก็คือรสนิยมของแต่ละคนการที่เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะและก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยนะคะและชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe โบด้วยนะคะกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ตอกทางนี้หลังจากนั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
รูซี่
อันมี่
ไพลี่
บัววี
นันนี่
ไตตี้
พวกเรา
ฟันแฟมิลี่